ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอด้วยอ่าได้มาอีกเท่าไหร่ปุ๊บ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 ศูนย์จุดสองอุ้ยคุยเยอะมากทุกคน ทุกคน ทุกคนอุ้ยอุ้ยไม่หยุดเลย โห โอเคครับผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับผมอ่าไม่ได้มาอัดวิดีโอนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเงินจากตึ๊ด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 อ่า นี่บิตคอยน์นะครับ นี่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แปดหกห้าเก้าหก บี ที ซี มาดูครับว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเงินประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะ คำนวณให้ดูนะครับ นี่นะครับก็เป็นเงินประมาณ เก้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับ ถ้าผมเช็คเมื่อวานมันก็อาจจะ หนึ่งร้อย นะ เพราะว่าผมไม่ได้เช็คเมื่อวานนะ ผมเช็ควันนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะว่ามันขึ้นแบบไหนนี่ครับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็คืออ่า transaction history นี่นะครับ send to ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ามันส่งมาให้เราตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ว อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ผมก็อาจจะมารีวิวช้าหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ผมเผลอหลับไปเมื่อวานนะครับ โอเค ก็มายืนยันเลยนะครับ ผมว่าจ่ายจริง แต่ว่าอ่าหลายๆท่านอาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะ แบบ ไม่ชอบในเรื่องของการที่แบบว่า อ่า pop-up มันเด้งใช่ไหมครับ คือกดไปปุ๊บ pop-up เด้งกดไปปุ๊บ pop-up เด้งไป Lazada ไป Shopee ไปเว็บโป๊ไปเว็บอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นคือรายได้ของเขานะ คือ เราถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ อ่า เราก็อาจจะไม่ทำเราก็อาจจะปล่อยมันไปนะครับ ก็คือไม่มีการบังคับไม่มีการลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือบางคนอาจจะมองว่าเป็นไวรัสจริงๆ มันไม่ใช่ไวรัสนะ มันเป็นแค่ pop-up แสดงขึ้นมา แล้วก็มันจะมีในส่วนของที่แบบว่า เอ่อมันส่งเว็บมันส่งโฆษณามาทางอีเมลของเราอะไรของเรา อันนั้นก็เป็นอ่ามัน มันเป็นข้อมูลเชิงลึกทุกคนเหมือนกับว่าเรายอมรับข้อตกลงตัวนี้ เหมือนกับว่าเรายอมรับเขาเรียกนะคุกกี้อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมบล็อกไปแล้วนะ มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับผมถ้ามันมีข่าว เกี่ยวกับ ที่มันลงสปอนเซอร์กับเว็บตัวนี้มา มันก็จะไม่แจ้งเตือนก็คือลองไปศึกษาวิธีการบล็อกโฆษณาหรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับ อืม ในส่วนของคนที่บอกว่าได้น้อยนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาอันไหนที่มันได้เยอะๆนะครับ มาให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอนเงินแล้วได้จริงนะครับรวมส่วนเรื่องของการสมัคร PayPal เว็บเงินออนไลน์ไว้รับเงินเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตมาอีกทีนะครับ เพราะว่าคลิปเก่าๆเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันเก่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อะไรเงี้ย หน้าตามันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมานะครับรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งละกัน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ โอเค ในส่วนของคำถามที่ถามว่านะครับ แล้วเอ่อ และเว็บเขามีการเคลื่อนอะไรนะ มีการล็อกหรือมีการอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าผมก็ เอ่อ เคยถามไปแล้วนะครับ เคยถามไปแล้ว แต่ตอนนี้มันปิดเหมือนกับปิดการแจ้ง support อะไรประมาณนี้นะ เหมือนเป็นการปิด support เราถามไป เหมือนกับเราถามไปผิดประเด็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยปิดของผมไว้ ส่วนของเพื่อนๆนะ ถ้าสามารถ อ่า เขาเรียกอะไรนะ คุยกับ support ได้เนี่ยก็คือ อ่า ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับ ว่ายังคุยได้หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ถอนได้นะ บางคน หรือใครที่ทำถึงแล้วนะครับ ก็ลองถอนดูว่าเขาจะสุ่มจ่ายหรือไม่สุ่มจ่ายยังไงนะครับผม ต่อจากนี้ผมก็จะ อ่า มีเวลาก็กด แต่ผมจะไม่ได้มากดแบบทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเหมือนที่ผ่านมานะ ก็คือทุกวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมพยายาม ปั่นให้ถึงหนึ่งร้อยจนได้นะ ก็คือเหมือนกับว่ามันเหนื่อยจริงๆนะทุกคนสายฟรีนะทุกคนนะ เออ มันเหนื่อยจริงๆครับสายฟรี แต่ว่าหนึ่ง มันสามารถ ทำเงินให้เราได้จริงๆอะครับ ทุกคนก็ใครที่มีเว็บอื่นๆนะครับ ที่ทำเงินได้จริงๆ ทำฟรี หรือจะเป็นเว็บลงทุนก็ได้ แต่ลงทุนไม่เยอะ สามารถมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะ อันนี้ผมเปิดโอกาสให้คอมเมนต์เว็บไหนก็ได้นะ โอเคนะ ส่วนใครที่ฟังจนจบนะ สามารถคอมเมนต์งานไหนก็ได้ ผมจะปัด เอ้ย ผมจะไม่ปฏิเสธนะ ก็คือผมจะอนุมัตินะครับ อนุมัติลิงก์ทั้งหมดที่คุณมาคอมเมนต์นะครับ มีงานไหนดีๆ มีงานอะไรดีๆ ก็มาแนะนำได้นะครับผม โอเคนะ หรือถ้าใครอยากจะแนะนำมาทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไลน์ ที่เป็น ไลน์ ช่องของ Upline เต้ เนี่ย ก็คือส่งมาได้เลยเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับผม โอเค ก็ ใครที่ทำต่อก็ทำ ใคร ใครที่ไม่ทำต่อก็ไม่ต้องทำ แล้วก็วิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการนะครับ กดเขาเรียกอะไรนะ กดรับ coin ก็คือเนี่ยมันเด้งอีกแล้ว กดรับ coin ตรงนี้ ปกติมันได้ชั่วโมงละ อ้าว นี่นะครับ ปกติ goal is here claim your free goal อ่า collect ก็คือถ้า โอเค ทีนี้ถ้าเรานะครับ เนี่ย เราสามารถกดรับได้นะครับ กดรับ collect ได้ก็คือชั่วโมงละ ยี่สิบห้า coin นะครับ บางคนอาจจะได้รับ สิบห้า coin เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะทำไมถึงได้รับ สิบห้า coin ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องของ อ่า referral นะครับ ก็คือเป็นลิงก์แนะนำตรงนี้นะครับ เราสามารถ copy ลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อนๆ แนะนำได้นะครับ เพื่อนสมัครสมาชิกหรือไม่สมัครก็ตาม ขอแค่เพื่อนกดลิงก์เราได้หนึ่ง coin นะครับ แล้วก็เพื่อนสมัครเสร็จปุ๊บเราได้ห้า coin และถ้าเพื่อนยืนยันอีเมลเสร็จเราจะได้รับ ยี่สิบ coin นะครับ หนึ่งคนเราจะได้รับทั้งหมดนะครับ เอ่อ ยี่สิบหก coin นี่ทีนี้มาดูคราไอเคลคราวเคลอะไรตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น จะเป็นการกดรับ coin ก็คือสมมุติว่าถ้าสมมติว่า เพื่อนของเราเนี่ยยังใช้งานอยู่เราก็สามารถกดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราได้เพื่อนหนึ่งคน เราก็ได้รับหนึ่ง coin นะครับ เรามากดรับทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับจากวันที่เราเออเวลาที่เรากดนะครับ ทีนี้ offer fast ตรงนี้มาดูครับ มันมีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นตื่นใจนะครับ ก็เป็น offer เกี่ยวกับการทำ ภารกิจนะครับ เช่น อาจจะให้เราทำแบบสำรวจนะ เยอะมากนะครับ ผมก็คืออธิบายไปแล้วก่อนที่เราจะมาทำมาทำ offer ตรงนี้ ผมอยากให้ทุกคนนะครับไปนะครับ ซื้อแพ็กเกจ เป็นแพ็กเกจ วี ไอ พี Start นะครับ ก็คือลงทุนอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือ สองจุดเก้า ครบหนึ่งวัน พอหนึ่งวันปุ๊บเรารีบทำเลยนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย offer ตรงนี้นะครับทุกคน โอเค มาดูเกมต่อไปอ่ามาดูเมนูต่อไปนะครับ ที่เขาอัปเดตออกมานะครับ ก็คือเป็นอ่าเป็นเกม อันนี้จะเป็นเกมเป่ายิงฉุบนะนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นเกมเป่ายิงฉุบ อันนี้จะเป็นเกม อ่าอันนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับ เป่ายิงฉุบมันคืออะไรยังไงมันกำไรเท่าไหร่นะครับทีนี้มาดู Battle Chip นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราเลือกนะครับก็คือหนึ่ง อ่ามันจะมีสิบสองป้ายนะทุกคนนะทุกคนมันจะมีสิบสองป้ายหนึ่งป้ายเนี่ยเราใช้หนึ่ง coin นะครับ ตรงนี้อ่าเห็นไหมครับทุกคน เหมือนกับว่าหนึ่งรอบเนี่ยมันเล่นได้แค่สิบสองคนเอ้ยหนึ่งรอบเนี่ยมันเล่นได้แค่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ หนึ่งรอบเล่นได้สิบสองป้ายก็คือหนึ่งคนสามารถกดได้สูงสุดห้าป้ายเอ้ยหกป้ายนะครับหกป้ายก็ใช้หก coin แต่ถ้าเราชนะเราจะได้รับสิบสอง coin เหมือนกับเป็นการแบบ เออเหมือนเป็นการเดิมพันนะทุกคนเหมือนเป็นการเดิมพันสมมติอันนี้เป็นสมาชิกแบบผมกดไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูอ่ะตอนนี้มันเหลืออีกแค่สิบสองป้ายผมกดอ้าวใช่ละ อ้าวมันเล่นเลยเหรอโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูใหม่นะ โอเคอันนี้มันกำลังสุ่มอ่าทีนี้ คนที่ชนะมันก็จะโชว์นะผมจะกดหกป้ายเลยนะครับทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้นะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะผมกดหกป้ายเลยนะครับทุกคนผมกดหกป้ายผมเสียไปหกไปหก coin นะทุกคนผมเสียไปหก coin นะว่ามาดูว่าใครจะเป็นคนชนะอ่าคุณจุลีกานะครับก็คืออ่ะเราต้องเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับกดไปเลยครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาเก้าเอาไม่ทันละเอาไม่ทันละผมกดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมกดได้ห้าป้ายนะทุกคนมาดูครับใครจะชนะนะครับ นี่นะครับดาราการ์ตูนชิปก็คือได้มาสิบสองเหรียญสิบสอง coin ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเรากดได้สูงสุดหกป้ายเนี่ยเรามีโอกาสชนะนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเรากดหนึ่งป้ายเราก็จะได้รับแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ หกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น เออประมาณนั้นทุกคนประมาณนั้นโอเค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรอธิบายเลยนะครับส่วนตัวก็ทำมาจะหนึ่งเดือนประมาณสอง สองสัปดาห์มั้งทุกคน สองถึงสาม สัปดาห์ได้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับก็ผมก็ไม่ได้มีสมาชิกใต้สายงานเยอะนะประมาณสามร้อยกว่าคนเองนะครับสามร้อยกว่าคนบางคนก็ไม่ได้ยืนยันตัวตนบางคนก็สมัครมาแบบ ไม่ทำผมก็ไม่ได้รับคอยนะครับอันนี้ผมจะลองปั่นให้ดูอีกนะครับปั่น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  ปึ๊บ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  ก็เวลาว่างแล้วเราก็มากดนี่นะครับ ทุกคนก็ กดตัวไหนดีนะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือมันจะมีครับอ่ามีแสงแบบนี้ออกมาเรากดผิดมันก็จะเฉลยว่า ถ้าเรากดป้ายเมนูที่สามเนี่ยเราจะได้นะ โอเค อันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ เคยกดได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอด้วยอ่าได้มาอีกเท่าไหร่ปุ๊บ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 ศูนย์จุดสองอุ้ยคุยเยอะมากทุกคน ทุกคน ทุกคนอุ้ยอุ้ยไม่หยุดเลย โห โชคดีมาก ผมไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยทุกคน กดได้ถุงเงิน ศูนย์จุดหกสาม ดอลลาร์โห สุดยอด โอ้โห ไม่เคยได้ จริงๆ ผมเคยได้สูงสุดแค่ ศูนย์จุดสองห้า เฮ้ยได้หยุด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 โอเค เฮ้ย ได้มาอีกแล้วทุกคน หยุดหยุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องปีโอ้โห สุดยอดมากทุกคน เนี่ย มาอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย มันจะมีโอกาสเอ้ยหยุดหยุดไม่หยุดนะครับทุกคน โอ้โห เสียดาย มีอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะครับทุกคน หยุด อ่า หยุดนะครับ <laughs> สั่งได้ดังใจ อันนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ลองไปศึกษาดูใต้วิดีโอนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ หุยได้มาห้า ได้มาห้ากล่องจะได้เป็นสิบคอยนะครับ โอ้โห แต่ถ้าได้รับแปดกล่องเราจะได้รับห้าดอลลาร์ ถ้าได้รับเก้ากล่องเราได้รับห้าสิบดอลลาร์นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าใครเคยได้รับถึงเก้ากล่องหรือเปล่านะ มันจะได้รับห้าสิบดอลลาร์นะครับทุกคน โอเค ก็ลองเล่นดูอีกสักพักหนึ่งนะครับผม อ่า ประมาณนี้ โอเค ก็ อ่ากดสปินอีกทีนึงนะครับ กดสปิน หยุด โอเค มาดูกันครับว่าจะได้รับกี่ เฮ้ยเซก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ โอ้โห เริ่มเริ่มมาแล้วครับทุกคน แต่ผมมองว่าถ้ามันถึง ห้าสิบ หรือเยอะเยอะขึ้นเนี่ย มันอาจจะแบบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้น้อยลงนะทุกคน ไม่ได้หนึ่งร้อยเสร็จปุ๊บก็ถอนเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงสองร้อยหรือสามร้อยนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ผมก็มองว่ามันเป็นดวงอีกแหละ อืม อ่า โอเค กดรับ โอ้ได้สี่ได้ศูนย์จุดหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห ได้ ได้บ่อยนะ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์นะครับทุกคน ชึบ ทุกคนได้สูงสุดเท่าไหร่มาคอมเมนต์บอกผมบ้างนะ ทุกคนนะ เออ กด กล่องสมบัติที่มันมีสามป้ายสามกล่องครับทุกคน อืม อันนี้ ticket ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามันมีประโยชน์อะไร บ้างนะครับ ก็อธิบายไปแล้วนะครับหยุดเอ้ย ไม่ใช่เอลโจ๊กเกอร์นะครับ ชึบ โอ้โห ไม่ได้ หยุดโอ้ยไม่หยุดนะครับทุกคน หยุดอุ้ยมันหยุดก่อน หยุดนั่นไงตึ๊ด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 โอ้ยได้หนึ่งจุดสองครับทุกคนก็ได้นะทุกคนนะก็โอเคอยู่นะ ฟึบหยุดโอ้โหไม่หยุดอ่ะทุกคน หยุดอ่าโอเค ได้ไหมครับ อุ้ยได้สามกล่องได้มาห้าคอยนะครับ หยุดโอ้ยไม่ได้อะทุกคน หยุดโอเค มันนะทุกคนถ้ามันได้แล้วมันก็มันจริงแหละ หยุดเอ้ยมันหยุดอ่ะทุกคน หยุดเออนั่นแหละเจมเลย ขึ้นอีกโอ้โหได้แค่ สองจุดเจ็ด นะครับ โอ้นี่นะครับทีตรงนี้ผมก็มองว่าอ่าผมชอบกดตรงนี้นะอันที่สองอันที่สี่นะครับ นี่นะครับไม่ต้องโลภนะทุกคน <laughs> คือไม่ต้องโลภแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองดวงดีนะครับก็คือกดต่อได้เลยว่าพอกดได้ถุงเงินแล้วคุณจะต่อหรือคุณจะหยุดถ้าคุณจะหยุดคุณกด cash out แต่ถ้าคุณต่อคุณก็เลือกเอาป้ายไหนก็ได้นะครับโอเคผมจะกด cash out นะครับ นี่กด close นะครับใครที่เคยกดอ่าที่มันเป็น ที่มันเป็นป้ายนะครับเป็นป้ายที่มันเป็นถุงเงินกับระเบิดได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับมาบอกผมด้วยนะโอเคบอกใต้คลิปด้วยนะครับ ชุบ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 หยุดโอเค กดเลยครับ โอ้ ทุกคน เฮ้ยเหมือนมันกำลังจะแจกใหม่หรือเปล่าเนี่ยทำไมผมได้บ่อยมากเลยได้มาหนึ่งดอลลาร์ทุกคนดูดิ หนึ่งป้ายสองป้ายสามป้ายสี่ป้ายห้าป้ายหกป้าย ได้มาหนึ่งดอลลาร์โอ้โหไวมากทุกคน ดูดิโอ้โห คือผมไม่ได้กดมานานมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห อืมหรือว่ามันเป็นกับช่วงเวลาว่าทุกคนช่วงเวลาเนี้ยก็คือมันจะเจอบ่อยนะแต่ถ้าเป็นดึกๆหรือเป็นแบบเช้าๆอะไรไม่ค่อยเจอนะ หรือว่าผมคิดไปเองไม่รู้นะทุกคนลองมาคอมเมนต์ด้วยนะครับไอ้ตรงนี้นะครับผม ไปอีกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ หยุดโอเคนะครับอืมมาลองดูอีกขอสาธุขอให้ได้เก้าถ้าได้เก้าถ้าได้เก้าถ้าได้เก้ากล่องนะครับผมถวายหัวหมูเลยนะครับหนึ่งหัวหมูนะครับอะไรอะไรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตอยู่ณแห่งนี้สิ่งสถิตที่ปกปักรักษาอยู่ที่แห่งนี้ถ้าผมกดได้ป้ายเก้าป้ายเมื่อไหร่หัวหมูเลยครับหนึ่งหัวเลยนะครับสามสี่ โอ้ได้แค่หนึ่งเออได้แค่สี่กล่องนะครับก็เอาไปแค่หูนะครับโอเค โอเคนะถ้าได้เก้าป้ายนะหัวหมูเลยนะทุกคนหยุดโอเค โอ้โหไปเฮ้ยได้มาสามดอลลาร์แล้วนะทุกคนได้มาสามดอลลาร์แล้วนะทุก หยุด โอเค โอ้ สุดยอดนะครับ โอเคนะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิคลับสำหรับใครที่สมัครกับ Upline เต้นะ ผมจะมีเทคนิค ถ้าสมมติว่าคุณกดมาได้ตรงนี้สามดอลลาร์แล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปกดตรงนี้ดูนะครับ ไปกดตรง Account แล้วก็ไปกดตรงคำว่า วี ไอ พี Started นะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น สองจุดเก้า จะได้รับเป็น วี ไอ พี หนึ่งวัน วี ไอ พี หนึ่งวันจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ผมว่ามีโอกาสที่คุณจะ win ทุกอย่างเลยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือคุณจะ spin ได้เงินนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าอ่านี่นะครับ ก็ลองมาอ่านดูครับ spin ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะบอกนะครับ ตรงนี้ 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 อ่า ตรงนี้ อันนี้ วี ไอ พี นะครับ มันจะขึ้นว่า Take Cloud นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น สิบสอง อ้อไปอ่านไปดูในวิดีโอที่ผมเคยดูแล้วกัน ผมทำวิดีโอไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็สมัคร วี ไอ พี เสร็จค่อยมาทำ offer เพราะมันจะได้คะแนนสองเท่านะครับ มันจะได้คะแนนสองเท่านะครับ นี่จาก ยี่สิบห้า ก็เป็น ห้าสิบ จาก สามสิบ ก็เป็น หกสิบ นะครับ จาก หนึ่งร้อย ก็จะเป็น สองร้อย เออ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำการซื้อ วี ไอ พี นะครับ อ่า ผมจะทำการสมัคร วี ไอ พี เป็น วี ไอ พี เอ่อ ยี่สิบสี่จุดเก้า ประมาณ สามสิบ วันนะ ก็ลองดูว่ามันจะถึง ยี่สิบเก้า เมื่อ เอ่อ ยี่สิบสี่ เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มายืนยันเลยนะครับ ว่าจ่ายจริง แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของเกมนะครับ ว่าคุณสามารถแย่งเล่นได้มันจะคุ้มไหม ก็คือผมเสนอให้ว่าคุณต้องกดให้ทัน หก ป้ายนะ มันจะได้เปรียบนะครับทุกคน โอเค ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ในการหาเงินออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนรับทั้งหมดช่อง Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม